สาม
ฮันเซลและเกรเทล กระครั้งหนึ่งนานมาแล้วณบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางป่า มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ มีพ่อลูกชายและลูกสาวหนึ่งคน วันหนึ่งพ่อนั้นป่วยจึงใช้ให้ลูกชายและลูกสาวนั้นไปตัดฟืนในป่าให้ ลูกชายลูกสาวเดินไปเรื่อยๆไปดัดฟืนและเห็นขนมวางอยู่จึงแอบหยิบกิน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าของใครหรอก แล้วก็มีแม่มดคนหนึ่งเดินเข้าป่าเดินมา และบอกว่าพวกเธอมากินขนมของฉันได้ยังไง เกรเทลและฮันเซลและเกรเทลจึงขอโทษ และบอกว่าพวกหนูหิวขนมมันจะตั้งใจ แล้วบอกว่าครั้งหน้าอย่าให้มีอีกนะ การกินขนมของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตมันเป็นสิ่งไม่ดี ฮันเซลและเกรเทลขอโทษอย่างหนักเลยแบบรู้สึกผิดมาก แม่มดเลยแบบให้อภัยและเตือนว่าอย่าทำอีก และแม่มดก็จากไปเพราะขนมของเธอ ฮันเซลและเกรเทลก็เลย เดินคอตกกลับบ้าน จบ
สอนให้รู้
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ควรหยิบของคนอื่น โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต